ขอต้อนรับคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตาม ความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 เข้าสู่รั้วโรงเรียนบ้านโนนสะอาดนาเหมือด โรงเรียนบ้านโนนสะอาดนาเหมือด ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลโนนสะอาด อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 218 คน มีห้องเรียน 11 ห้อง 3 ห้องปฏิบัติการ มีเนื้อที่ทั้งหมด 126 ไร่ 3 งาน แบ่งออกเป็น 28 แปลง ครูและบุคลากรทางการศึกษามีจำนวน 13 คน ผู้บริหารสถานศึกษานายนพพล วงศ์กระจ่าง ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ว่าที่ร้อยตรีคณาวุฒิ ขอดอนุ อักษรย่อโรงเรียนคือ นอ สีประจำโรงเรียนคือสีทอง และสีขาว ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญากัสมิงปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คติพจน์ รู้หน้าที่ เรียนดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม ตอนที่ 1 ความพร้อมด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนสะอาดนาเหมือดมีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โดยจัด Big Cleaning Day เพื่อความสะอาดและร่มรื่น สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างเต็มประสิทธิภาพ อาคารเรียนและห้องเรียนทุกห้องถูกดูแลให้มีความสะอาด มีความปลอดภัย พร้อมจัดโต๊ะเก้าอี้และวัสดุที่จำเป็นอย่างครบถ้วนตามความเหมาะสม เพื่อให้นักเรียนได้มีสภาพแวดล้อมที่สะดวกสบาย และเหมาะสมสำหรับการศึกษาและการเรียนรู้ ห้องปฏิบัติการต่างๆ ภายในโรงเรียนบ้านโนนสะอาดนาเหมือด ถูกจัดเตรียมให้พร้อมและสามารถใช้งานได้ เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้สถานที่นี้ในการทำการปฏิบัติกิจกรรมและการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องน้ำและห้องส้วมปราศจากความสกปรก พร้อมใช้งานสำหรับครูและนักเรียน ทางโรงเรียนได้จัดทำห้องสภานักเรียน ห้องเสมารักษ์ ห้องแนะแนว ห้องสหกรณ์ และห้องสมุด เพื่อให้นักเรียนได้ประสบการเรียนรู้ที่หลากหลาย และน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เพื่อให้นักเรียนมีพื้นที่เล่นและฝึกทักษะทางด้านร่างกายและจิตใจ โรงเรียนบ้านโนนสะอาดจึงมีสนามเด็กเล่นและเครื่องเล่นต่างๆ ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคุณครู โรงเรียนยังมีการจัดอาหารกลางวันและอาหารเสริมนมที่เป็นประโยชน์ เพื่อให้นักเรียนได้รับสารอาหารเพียงพอและเหมาะสมสำหรับการเติบโตและพัฒนาการของเด็ก โรงเรียนบ้านโนนสะอาดนาเหมือดเป็นสถานศึกษาที่ให้ความสำคัญและใส่ใจในการพัฒนาทางด้านการศึกษา และพัฒนาทักษะการดูแลตนเองของนักเรียนอย่างครบวงจร โรงเรียนบ้านโนนสะอาดนาเหมือดมีการวางแผนจัดการเรียนการสอนครบทุกระดับชั้น โดยได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย หลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และจัดทำตารางสอนครบทุกกลุ่มสาระวิชา และครบทุกระดับชั้น นอกจากนี้ โรงเรียนได้ทำประกันชีวิตให้นักเรียนในปีการศึกษา 2566 เป็นการเพิ่มความมั่นใจและคุ้มครองให้แก่นักเรียนทุกคน เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับความคุ้มครองที่เหมาะสม ในกรณีฉุกเฉินหรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ตอนที่ 2 การเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 กระทรวงศึกษาธิการ 1. ด้านจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 โรงเรียนได้มีการจัดการดำเนินกิจกรรมโครงการการส่งเสริมให้เด็กอ่านออกเขียนได้ ร่วมกับทำ MOU กับครูประจำชั้น เพื่อให้เกิดผลสำเร็จที่ดีให้แก่นักเรียน ในการแก้ไขปัญหานักเรียนขาดเรียน หรือไม่มาเรียน โรงเรียนบ้านโนนสะอาดนาเหมือดได้ใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามรูปแบบวิสัยทัศน์ ดูแล ห่วงใย ใส่ใจ ติดตาม ประสานภาคีสร้างทักษะชีวิตที่ยั่งยืน ผ่านกิจกรรมพาน้องกลับมาเรียน นอกจากนี้ยังใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงานร่วมทั้งการส่งเสริมการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน หรือการทำผลงานทางวิชาการ ควบคู่กับการปฏิบัติงาน นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนการบริหาร รวมทั้งจัดการศึกษาผ่านเครือข่ายเทคโนโลยี ในสถานศึกษา การให้การดูแลโภชนาการและสุขภาพ โรงเรียนได้มีการจัดรายงานอาหารกลางวัน ที่มีคุณค่าครบถ้วนตามหลักโภชนาการ และพอเพียงสำหรับนักเรียน แต่ละช่วงชั้น จัดทำรายการเมนูอาหารตามระบบไทยสคูลลันช์เพื่อให้ได้คุณค่าอาหารอย่างครบถ้วน ในแต่ละวันมีเจ้าหน้าที่ประกอบอาหาร และบำรุงดูแลรักษาภาชนะอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบอาหาร ให้สะอาด ถูกสุขลักษณะอนามัย จัดเก็บเป็นสัดเป็นส่วน มีบริการน้ำดื่มที่สะอาดเพียงพอ และโรงเรียนได้จัดห้องพยาบาลเบื้องต้น มีเวชภัณฑ์ยา มีครูอนามัยคอยกำกับดูแลตรวจสอบวันหมดอายุของยาอย่างสม่ำเสมอ และมีทักษะการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเป็นอย่างดี การป้องกันภัยธรรมชาติ โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุภัยธรรมชาติ และการให้ความช่วยเหลือ มีการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนและผู้ปกครอง ทราบถึงสถานการณ์ต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน โรงเรียนมีการดำเนินงานตามนโยบายสถานศึกษาปลอดภัย ผู้ปกครอง ชุมชนและเครือข่าย จัดประชุมร่วมกันวางแผนป้องกันแก้ไขควบคุมกำกับติดตาม การประเมินผลเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการปรับปรุงพัฒนาบริเวณพื้นที่ต่างๆ ภายในโรงเรียน ให้สะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น สวยงาม ไม่ให้มีพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยง โรงเรียนบ้านโนนสะอาดนาเหมือด เป็นสถานศึกษาที่มีความเข้มแข็งทางวิชาการ มีคุณธรรมดำรงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ 21 โรงเรียนเน้นการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับชั้น ให้มีคุณภาพตามเกณฑ์การศึกษา ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสำนึกในท้องถิ่น และวิถีตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และโอกาสการเข้าถึงการบริการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเน้นทักษะวิชาชีพลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมเลี้ยงปลา ปลูกผัก เลี้ยงไข่ไก่ เลี้ยงหมู โดยผลผลิตจากการทำกิจกรรมนำมาประกอบเป็นอาหารกลางวันแก่นักเรียน ให้นักเรียนได้เสริมสร้างทักษะวิชาชีพ และหารายได้เสริมระหว่างเรียน นอกจากนี้มีการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักประชาธิปไตย ผ่านกิจกรรมคัดเลือกประธานนักเรียน ตอนที่ 3 การดำเนินกิจกรรมนโยบายปีการศึกษา 2566 ปีทองแห่งการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย สปป.สกลนครเขต 3 โรงเรียนบ้านโนนสะอาดนาเหมือดมีการจัดประชุมวางแผนการดำเนินงานตามนโยบายปีทองแห่งการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนนายนพพลวงศ์กระจ่าง ประกาศนโยบายเกี่ยวกับการส่งเสริมสนับสนุนปีทองแห่งการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ของโรงเรียนต่อผู้ปกครอง นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน มีการบรรจุโครงการส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ ระบุผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจนลงในแผนปฏิบัติการ เพื่อการดำเนินงานตามนโยบายที่เป็นการส่งเสริมสนับสนุนแก้ไขปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน อย่างยั่งยืน การดำเนินงานตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 โรงเรียนบ้านโนนสะอาดนาเหมือด มีห้องเรียนที่สะอาด มีสีสัน กระตุ้นความสนใจในการเรียนรู้ มีมุมรักการอ่านในห้องเรียนเพื่อจัดกิจกรรม โต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ ครูจัดโต๊ะเก้าอี้เป็นระเบียบเหมาะสมกับการจัดกิจกรรมในห้องเรียน มีภาพ สื่อ และบอร์ดต่างๆ สอดคล้องกับเนื้อหาที่เรียน มีป้ายนิเทศบอกความรู้ และพื้นที่จัดแสดงผลงานของนักเรียน โดยได้รับการนิเทศก่อนเปิดภาคเรียนจากนายนพพลวงศ์กระจ่าง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านโนนสะอาดนาเหมือด และห้องเรียนมีการแยกชั้นอุปกรณ์การเรียน ครูมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โรงเรียนมีแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ กิจกรรมอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ผลงานโรงเรียนบ้านโนนสะอาดนาเหมือด ได้รับรางวัลส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตระดับสพฐ ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่นส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาทักษะชีวิตระดับสพฐ ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาทักษะชีวิตระดับสพฐ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตระดับสพฐ รางวัล IQA Award ประจำปี 2564 รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว รางวัลประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ITA ออนไลน์ระดับ AA รางวัลสถานศึกษาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยม รางวัลโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร โรงเรียนบ้านโนนสะอาดนาเหมือดขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตามความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านโนนสะอาดนาเหมือดขอขอบคุณครับ